Surprise, motherfucker.
อุ้ย บ้าเอ้ย
เชอเร็ก จำได้ไหมมันมีศพโผล่ขึ้นมาครับแต่ไม่เห็นใคร
กูเอง
ไม่ทันใช่ไม่ทัน
Surprise, motherfucker.
อ้าวอย่างนั้นหรือ
Headshot.
Run.
Surprise, motherfucker.
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นทุกคนเขาไม่เห็นเขาน่าจะไม่เห็นนะเขาน่าจะไม่เห็นนะน่ะ ผมต้องฆ่าบอทให้ได้ผมต้องฆ่าบอทให้ได้ผมต้องฆ่าบอทให้ได้ ฆ่าบอทผมต้องฆ่าบอทผมต้องฆ่าบอทผมต้องฆ่าบอทให้ได้ผมต้องฆ่าบอทให้ได้ทุกคนนี่บอทโอ้บอทเดินอยู่นี้อีกทุกคน โอ้โหกล้องกระพริบ กล้องกระพริบ ทุกคนไปดูกันว่าศพถูกไอ้นี่ยัง FBI เป็นหมอไอ้บ้าเอ้ย FBI เป็นหมอ FBI เป็นหมอ FBI โอ้โห FBI เป็นหมอ FBI เป็นหมอทุกคน FBI เป็นหมอFBI เป็นหมอ
กูจะไปอะไรดีวะเนี่ยชิบหายศพอยู่ในห้องกล้องครับผม
เฮ้ยผมเพิ่งออกมาเมื่อกี้เองนะ
ผมก็อยู่ห้องกล้องแล้วผมก็เห็นคนฆ่าด้วยครับ
แล้วใครฆ่าครับ
พี่เบนซ์ครับผม
เอ้า
ฆ่าต่อหน้ากล้องแต่ว่าพี่เบนซ์ฆ่าไอแทนหน้าแอดมินครับผมคากล้องเลยแล้วฟารินก็เป็นหมอครับผมตอนที่ประตูเปิดออกมาซอมบี้จอนออกมากับฟาริน2คนซึ่งมีพ่อบ้านอยู่ข้างหลังซึ่งผม
จะบอกว่า ผมเป็นหมอครับผมกำลังจะเอาศพไป เข้าห้อง med bay ครับ
คุณศพลอยใช่ไหมครับ
เอาฟังจากซอมบี้ก่อนดีกว่าคำใบ้
คิดได้ยัง ศพ
สี มันมืด
นะ
มืดมีผมเบนบอทโอเค
ผมจะบอกว่าศพพี่จอนน่ะตอนแรกสุดเลยนะอยู่ที่ท่อตรงหัวยาน แล้วก็หายไปอยู่ที่คาเฟ่แล้วผมก็สายตูดไม่มีใครไปกับผมเลย ก็ฆ่าต่อหน้ากล้องด้วยพี่เบน ตายเลย
เป็นหมอผมเป็นคนชุบจอห์นสโนว์เอง ได้
หมกศพหมกศพเราต้องหมกศพทุกคน
ว้าว
ดีทำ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 ดีฮ่าฮ่าทำดี
Target locked.
ผีขวดอย่างนั้นหรือเรียบร้อยเดี๋ยวหมกศพ
มีคนไปขโมย
เอ้ยผมเซียนพอใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจร้าวนี่ไว้ก่อน ใจร้าวนี่ไว้ก่อน เกือบฆ่าแรมตันแล้วกล้องติดพอดีไอ้บ้าเอ้ย ลากศพไปทิ้งลากศพไปทิ้งลากศพไปทิ้งก่อนไปแค่ไปอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเกือบตายสามตายสองจิบหาย
กูดูว่าแบบ report มาปุ๊บเอาแล้วซอมบี้บอกแน่นอนไปซอมบี้
เกือบซอมบี้ตาย
ผมว่ามันน่าจะเป็น
ดีนะไอ้นนท์ช่วยชีวิตไว้ทุกคน
ห้อง med bay ผมเป็นคนเปิดไฟอ่ะแล้วผมก็รู้ด้วยว่าใครเป็นหมอแต่ผมไม่
มีหลายคนรู้ว่าใครเป็นหมอและถ้าหมอตายอ่ะผมจะสงสัยคนนั้นไหนมีใครรู้บ้างว่าเป็นหมอขวด
แทน
FBI
เฮ้ยงั้นก็ตัดเหลือแค่ใจร้าวนนท์พ่อบ้านแล้วนะ3คนนี้มี1คนเอาง่ายๆแล้ว4คนที่รู้ว่าใครเป็นหมอน่าจะมีคนนึงด้วย
ดีนะนนท์ฆ่าให้ทุกคน
ไม่ต้องฆ่าจริงๆเข้าสิง
ใครจะรีบแกล้งผมรีบนะผมยังไม่รู้เรื่อง
ได้ใครจะรีบแกล้งใครจะรีบแกล้งผมรีบแกล้งใช่ไหม ใครจะรีบแกล้งผมแกล้งได้เลยใช่ไหมโอเคใจร้าวอยู่กับแบรี่แทนใจร้าวอยู่กับแบรี่แทนทุกคนจะฆ่าเป็น AFK เลย ผมฆ่าใจร้าว ไม่ทัน เฮ้ยมีคนฆ่าแล้ว ใจร้าวผมจะต้องฆ่าใจร้าวแล้วก็โดดท่อโชว์หน่อยทุกคน ใครจะรีบแกล้งผมแกล้งเถิดใช่ไหม นนท์ไม่ต้องนนท์ไม่ต้องพี่เองพี่เองพี่ใจร้าวเองพี่กับใจร้าวเองพี่เองพี่เองนนท์ใจร้าวอยู่ไหนพี่ทุกคน ใจร้าว โหวตไหมผมโหวตดีกว่าผมแกล้งมาโหวตใจร้าวดีกว่า โอ้ย
น้อย
เกือบแล้ว
ก็คนหนึ่งน่าจะเป็นนนท์ละ
เฮ้ยผมไม่น่าเลยว่ะผมไม่
พ่อบ้านเอ้ย FBI สแกนตัวกับพี่เบนซ์ถูกปะ ซึ่งผมไม่ได้เป็นอยู่แล้วพ่อบ้านกับนนท์ก็จบ
ผมก็ไม่ได้เป็นเนี่ยก็เป็นพี่ขวดกับพี่โจ
ถ้าพี่เป็นอ่ะพี่ไม่โหวตศพหรอกนนท์
พี่เบนก็โหวตนนท์นะอีกคนหนึ่งก็พ่อบ้านนะ
ผมไม่น่าโหวตเลยเมื่อกี้ ผมโยนเกมอ่ะ
เอ้ยบอกว่าพ่อบ้านยังไงเรา
นั่นแน่เล่นละครเก่ง อ่ะ ฆ่าเบนและโบยพี่ขวดแล้วก็จบเกมกันดีกว่าทุกคน ฆ่าเบนและโบยพี่ขวดฆ่าเบนและโบยพี่ขวด ฆ่าเบนและโบยพี่ขวด ฆ่าเบนและโบยพี่ขวดฆ่าเบนและโบยพี่ขวด
Run.
อุ๊ย นั่นแน่เห็นผมเดินขึ้นมาละสิพี่ขวด
กูว่ากูแพ้แล้วแหละจะมาบ้าครับพี่เพชรก่อนที่ฟารินจะโหวตนะ
ได้
ฟังดีๆอ่ะพ่อบ้านขอพูดก่อนละกันใน wave ที่มีซอมบี้แลมตันตายซ้ำตายซ้อนหนึ่งศพแล้วไฟติดใช้เวลากี่วิไม่เกิน3วิพี่เป็นคนซ่อมไฟมันมี double kill
ขวดดูกล้องแล้วก็เห็นว่าใครเป็นหมอแล้ว
ใช่
ว่าไอ wave ที่สองพี่ขวดบอกว่าพี่เปิดไฟแล้วตอนนั้นอ่ะมัน report แล้วแล้วพี่ขวดจะอยู่ตรงไหนได้เอ้ยพี่ขวดจะอยู่ได้ยังไงสองที่
พี่บอกว่าพี่ดูกล้องแต่พี่ไม่ได้บอกว่าดูกล้องตอนที่มันนี่ ตอนที่มันไฟดับนี่เองจำไม่ได้เหรอเองอยู่กับพี่ในห้องกล้อง
ตอนนี้มีคนที่รู้ว่าอเล็กเป็นอ่ะก็คือ FBI กับพี่ขวดถ้า FBI ไม่เป็นก็คือพี่ขวดแล้วปะคืออเล็กตายเร็วมากแล้วอย่างที่ผมคาดคะเนแล้วผมไม่มีทางรู้ว่าใครเป็นถูกไหมหมอ
ฟารินคนที่เขาเป็น impostor เขาจะไม่บอกหรอกว่าเขารู้ว่าใครเป็นน่ะ เข้าใจปะ
อะไรวะ
ก็นั่นแหละก็เป็นพ่อบ้านนั่นแหละ
โอ้โห
เชื่อพี่
พ่อเมื่อกี้
เนี่ย รู้ไหมว่าหมอกำหมัด
ฆ่าคนสุดท้ายก็ได้
คือผมฆ่าอีกคนนึงก็ชนะแล้วผมจะโหวตทำไมวะ
เขาเป็นจิตวิทยาเชื่อพี่
โอ้ยผมเลิกเล่นแบบนั้น
อเล็กกำหมัดแล้วนะเนี่ย
กำหมัดถ้าผมโหวต
บอกแล้วว่าถ้าเก็บ FBI ไว้มีการโหวตผิดเป็น 99% ครับ
ฆ่าถูกคนด้วยนะพ่อบ้าน
อย่าเรียกว่าโหวตหมอให้เรียกว่าโหวตตัวเงินตัวทองผมโดนล่ากินพ่อด้วยอย่างพ่อ โอ้โห supporter ผม5คนอยู่นู่นหมดแล้วพี่
อ้าวชิบหาย กูด็อกเตอร์รอครูดาวรอครูด็อกเตอร์โอเค
Headshot. Surprise, motherfucker.
อุ้ย บ้าเอ้ย ศพเพิ่งตายศพเพิ่งตายศพเพิ่งตายศพนี้น่าจะมีประโยชน์
เชอเร็ก จำได้ไหมมันมีศพโผล่ขึ้นมาครับแต่ไม่เห็นใคร
กูเองกูเองกูเอง
ไม่ทันใช่ไม่ทันแสดงว่าต้องตายไม่ห้องกล้องก็ต้องห้องไฟแน่ๆ ครับ
ไม่อันเนี้ยผมพูดให้ อันเนี้ยศพเพิ่งตาย ศพเนี้ยเพิ่งล้มเลย
ไม่เพิ่งล้มไม่เพิ่งล้มผมมาก่อนพ่อบ้านอีกผมเห็น report ตั้งนานแล้วศพอยู่ตรงทางเดินครับนอกห้อง med bay ข้างหน้าห้อง med bay
ศพนี้เพิ่งล้มผมเห็นมันเพิ่งล้มเลย
เพิ่งล้มอะไรพ่อบ้านเดินมาข้างหลังผมพ่อบ้านจะเห็นได้ไง
เห็นสิครับ มันเพิ่ง
ผมยังเห็น
บอกแล้วครับพี่ไฟดับอยู่พี่
ผมยังเห็นแค่ขอบเองแค่ขอบ vision เองว่ามีศพตรงนั้นยังไม่เห็นเลยว่าศพเพิ่งล้ม
ศพเพิ่งล้มจริง
ๆถ้าพี่จอนทะเลาะกับพ่อแล้วพี่อเล็กทะเลาะกับพ่องั้นเราโหวตพี่แทนกันไหม
เดี๋ยวเพิ่ง พี่จอห์นสโนผมมั่นใจพี่จอห์นสโนเป็นแน่ๆผมมั่นใจ 100% เลยเพราะพี่จอห์นสโนสแกนกับผม
หนูก็มั่นใจตัวเอง
แต่ผมสงสัยพ่อบ้านมากมาก
ผมสงสัยแทนมากๆเลย
หนูเอาพี่แทนก่อน
อ้าวแทน
โอ้กูน่า skip ไอ้บ้าเอ้ยกูเป็นเอง
ตายซะ
กูเป็นเองแล้วกูก็เห็นว่าศพมันเพิ่งล้มเพราะกู vision ไกลชิบหายทำไมไม่เชื่อกู ตามศพหาศพให้เจอแล้วกัน สอง หนึ่งสวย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 เว้ย
โอ้ยไม่ทันนะ ไม่ทันนะ
ไอ้แทนพี่ขอโทษกูเห็นศพมันเพิ่งล้มกูเลยรีบให้ข้อมูล
เลขกี่โมงนะ
สรุปจอกูมันยาว
ฝากกดไลค์กดติดตาม ไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย